ต่อมา เป็นตัวละครสายเวทนะครับ หรือตัวละครที่ skill สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนว่าสายเวทเนี่ย ผมว่าจะลองเล่นอยู่ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมมี อ่า อุกกาบาตนะครับ ที่เป็นสายเวทเนี่ย เก็บมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผสมทิ้ง ซึ่งตอนนี้ต้องมานั่งหาใหม่ นะครับ อยากลองเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ สายเวทเนี่ย อันดับห้าเนี่ยนะ ผมให้เป็นอ่า เป็นตัว แรงค์ เอ๊ะ น่าจะแรงค์นะครับ ที่เป็นตีเวท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ปะวะ ขอดูก่อน น่าจะตีเวทตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า เวรกรรมตีกายภาพ <laughs> คลาสสามผมไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ตัวไหนวะ ตีเวทเดี๋ยวนะ ผมเห็นคนรีวิวมาค่อนข้างเยอะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน นะครับ น่าจะเป็น อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดสายเวทนี่ ลีน่าป่าวะ แต่ลีน่าก็กายภาพนะ ในความรู้สึกผมเนี่ย หรือผมจำสลับกัน ถ้าแรงกายภาพ แต่ผมว่าลีน่าเนี่ย น่าจะกายภาพนะ แต่ผมจำไม่ผิด อ๋อ ลีน่าเวท โอเค ผมจำสลับกัน โอเค อ่ะ อันดับห้าเนี่ย ก็เป็นลีน่าละกันครับ ลีน่าเนี่ย ทำไมถึงให้เป็นอันดับห้า เพราะว่าหนึ่งคือระยะโจมตีครับ เห็นไหมฮะ การฟาดหอก เห็นไหมครับ เขาระยะโจมตีพอๆกับ Dark Valkyrie เลย แล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างรุนแรง นะครับ แล้วก็เป็น combo ที่ค่อนข้างต่อเนื่อง ถ้าคนใช้เป็นเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ เคลียร์ด่านได้ไวมากนะครับ เพราะว่า skill เขาต่อเนื่อง แล้วก็ อ่า เป็นตัวที่ ระยะฟันกว้างอย่างที่บอก แล้วก็ เอช พี เนี่ยประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคนเล่นดีๆ ตัวเนี้ย ผมแนะนำนะ เป็นสาย ผสมก็ได้ คุณอาจจะขึ้นของเนี่ย ของมีทั้งหมด แปด ชิ้นในตัวก็คือ หมวก เกราะ กางเกง รองเท้า ถุงมือนะครับ แล้วก็ เป็นแหวนกับ จี้แล้วก็ต่างหูเนาะแปดชิ้นนะครับ เราจะยังไม่พูดถึงอาวุธนะอ่า ห้าชิ้นนั้นน่ะ ที่เป็นส่วนประกอบน่ะคุณอาจจะใส่เป็น พลังโจมตีกับ critical ก็ได้สักสามชิ้นก็ได้ หรือว่าเป็นพลังโจมตี เอช พี อีกสักสองชิ้น ก็ได้หรือจะเป็น อ่าพลังโจมตีพลังป้องกันสักสองชิ้นก็ได้ ตัวเนี้ยมันจะดูแบบ เก่งขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะครับส่วนแหวนเนี่ย แหวนต่างหูอะไรเงี้ย คือถ้าเอาแบบ burst damage เหมือนที่ผมเล่นก็คือผมใส่เป็นความเสียหายเพิ่มเติมกับความเสียหายลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเก่งๆเลยก็เป็นความเสียหายเพิ่มเติมก็ได้แล้วก็เป็น เอช พี เนาะ หรือถ้าอยากแบบอึดๆก็เน้นเซตเป็นพลังป้องกันแล้วก็ใส่ความเสียหายลดลงก็ได้ แต่ว่าตัวเนี้ย ในการเคลียร์ด่านเนี่ยมันเห็นผลแน่นอนแต่ถ้าศึกกิลหรือ World Player หรือการ พี วี พี เนี่ย อันเนี้ย ต้องต้องไปดู หน้างานอีกทีหนึ่งว่าคู่ต่อสู้ที่เราเจอเนี่ยสภาพเป็นยังไงถ้าของเท่ากันเนี่ย ผมมองว่าอาจจะสูสีเพราะว่า เราจะได้เปรียบทั้ง เอช พี แล้วก็ทั้งพลังป้องกันแต่โจมตีเราจะเบานะครับ ยิ่งถ้าเขาเล่นสายโจมตี critical อย่างเงี้ย เอช พี เราเยอะเนี่ย เราก็ น่าจะได้เปรียบเขานะเพราะว่า critical ไปเนี่ย เรามี อ่า buff ต้านทาน critical อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ถามว่าไอ้ buff ต้านทาน critical เนี่ยคืออะไรนะฮะ ก็คือโอปอนั่นเอง ในระดับที่เวลสูงๆใส่โอปอต้านทานเนี่ย มันจะมีผลมากนะ ถ้าเล่นเป็นสายป้องกันแบบ อ่า เอช พี แล้วก็ใส่โอปอต้านทาน critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าสมมุติตี critical ขึ้นมาแสนหนึ่ง คุณก็โดน เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วคุณหายไป สองหมื่นห้าพัน แล้วถ้าอัพเวลสูงๆเนี่ย critical ถึงอ่าสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหลือ ห้าหมื่น เนี่ยคุณก็ น่าจะเบาลงไปเยอะแล้วนะครับ อ่า อันนี้ขอสรุปเลยนะครับอันดับห้านี้ก็คือข้อดีตีวงกว้างนะครับตีแรง skill ต่อเนื่อง ข้อเสียคือเลือดน้อยนะครับ ต่อมา เป็นอันดับที่สี่เนาะ ตัวนี้ เป็นอ่าเอลแคลร์นะครับ เอลแคลร์เนี่ยอยู่อันดับสี่ตัวนี้จะขอสั้นๆละกันเพราะว่าตัวนี้ไม่เคยเล่นนะครับแต่เห็นที่ที่รีวิวมาจากช่องอื่นนะฮะ เท่าที่สังเกตดู ตัวนี้ ก่อนอื่นเลยอันดับอันดับแรกเลยตัวนี้ก็คือได้ทั้งโจมตี ก็ เก่งประมาณหนึ่ง ตัวนี้ แนะนำว่าถ้าเล่นให้เล่นสายโจมตีเวท critical ไปเลย แล้วก็ อ่า buff เนี่ยอาจจะใส่พลังป้องกัน เอช พี ไปเพื่อเพิ่มความถึกสำหรับ อ่าแหวน แหวนกับพวกตัว จี้หรือว่าเป็น อ่าต่างหูเนี่ยให้ใส่เป็น เอช พี พลังป้องกันก็ได้ครับ มันจะเพิ่มเลือดเพิ่มความถึกขึ้นมาเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยจะไม่ได้ถึกเหมือนเหมือนลีน่าเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวโจมตีระยะกลาง ก็ ค่อนข้างที่จะ เก่งในระดับหนึ่งนะครับ อ่า <coughs> โอเค สรุป ก็คือเอลแคลร์นะครับ เป็นตัวตีระยะกลาง skill ต่อเนื่องเคลียร์ด่านไว พี วี พี ผมให้พอใช้ เลือดผมให้ค่อนข้างพอใช้ก็คือ มีประมาณหนึ่งนะครับ damage ก็ ค่อนข้างไปทางเยอะละกันนะครับ ค่อนข้างไปทางแรงอ่า โอเค ต่อมา อันดับสามนะฮะ อันดับสาม ผมจะแนะนำเป็น Ice Warlock ครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ Ice Warlock เนี่ย ถามว่าทำไมถึงมาให้อยู่อันดับสาม เพราะเขามี skill ที่แช่แข็งศัตรูครับ ตัวนี้จะได้เปรียบมากๆนะครับ ในศึกกิลนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ เขาจะมี skill slow ที่ค่อนข้าง slow มาก และผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยเขารวมไปถึงการที่ slow การโจมตีด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เขาจะมี skill slow คือถ้าโดนระยะไกลๆเนี่ยกว่าจะถึงตัวเนี่ย คือยิงถอยถอยมา skill ปุ๊บถอยมา skill ปุ๊บอย่างเงี้ยครับ ก็คือ โคตรเข้าถึงตัวยากเลยนะ <laughs> ถ้าคนเป็นๆเนี่ย เพราะว่าเขามี slow นะ อย่างที่บอก แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี critical ในตัวประมาณหนึ่ง มันจะแรงมากๆนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวเนี้ยเมื่อกี้ เอช พี เจ็ดหมื่นเก้า ตัวเนี้ย เอช พี แปดหมื่น ซึ่งถ้าลองสังเกตอะ เอช พี จะเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่อง เอช พี ว่าหลักสูตรการคิดหลังจากที่เขาอัปเดตมาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยอันดับสามเนี่ยก็คือ skill แรงนะครับ skill แรง ติด slow skill หมู่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีเลือดค่อนข้างหนา หนาถึงค่อนข้างหนามากนะครับ แถมโจมตีระยะไกล อ่า